วันนี้วานจะพามาดูกังหันลมที่เขายายเที่ยงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาถึงแล้วค่ะเขายายเที่ยง ที่นี่ส่วนใหญ่คนจะเช่าจักรยานปั่นกันค่ะ ก็เลยมีจักรยานเต็มไปหมดเลย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ แต่เราเช่านี่ค่ะสามล้อ มีคุณลุงปั่นให้พร้อมค่ะ นั่งสวยๆชิวๆบนสามล้อไปเลย วิวดีมากค่ะ อุ้ยชิลจริงๆ คุณลุงบอกนั่งสามล้อจะพาแวะ 3 จุดค่ะ จุดแรกคือให้เราแวะไหว้พระค่ะ ตรงมุมนี้มองออกไปก็เห็นวิวสวยๆด้วยค่ะ นั่งสามล้อกับคุณลุงมีข้อดีนะคะ คือมีไกด์ส่วนตัวค่ะ คุณลุงพาแวะแล้วก็อธิบายจุดต่างๆ ให้เราได้ฟังด้วยค่ะ ดีมากๆเลยอ่ะคุณลุงบอกไปต่อค่ะ จุดที่ 2 ก็คือโค้งกังหันลม เนี่ยลมแรงมากจะเดินไปให้ดูดูสิเสื้อแทบจะปลิวน่ะระหว่างนั้นก็มีการหยุดถ่ายวิดีโอค่ะ คุณลุงบอกตามสบายเลยเดี๋ยวลุงปั่นให้ สักพักลุงบอกอ่ะมานี่มาหนูมาปั่นเดี๋ยวลุงถ่ายวิดีโอให้ แม่คุณลุงเขาเซียนจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาถ่ายให้หลายคนค่ะ ทั้งเป็นไกด์ทั้งเป็นตากล้องดีสุดๆค่ะ ไม่อยากบอกว่าสามล้อปั่นยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันต้านลมค่ะ ลมมันตีเข้ามา คุณลุงเก่งมากที่ปั่นได้ ดูสิ ปั่นต้านลมสักขนาดนี้ อ่ะไหนยังเก๊กสวยได้อีก อุ้ยรถกอล์ฟก็มีนะเนี่ยเห็นป่ะ เอาเป็นว่าใครมาสีคิ้วอย่าลืมมาแวะเขายายเที่ยงนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีลมเย็นๆ แวะมากันนะ